Paula style ทำง่ายกินแซ่บสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาทำเมนูง่ายๆสไตล์พอล่าเช่นเดิมนะคะเพื่อนเพิ่มเติมก็คือความอร่อย yummy yummy again นะคะเพื่อนวันนี้พอล่าก็มาทำอะไรสูตร Paula style ยำขนมจีนกุ้งลวกนะเพื่อนนะคะวันนี้พอล่าก็เพอแพรเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วนะคะพอล่าก็จะมาทำวิธีการยำของพอล่าให้เพื่อนได้ได้เห็นนะว่าจะแซ่บแค่ไหนนะคะเพื่อนมีอะไรเอ่ยยำขนมจีนนางเอกก็ต้องขนมจีนใช่ไหมคะเพื่อนขนมจีนอันนี้ก็อุ่นเรียบร้อยกำลังออกไอนะคะถ้าขนมจีนเย็นเอาไปอุ่นนะคะ เพื่อความอร่อยนะคะ สูตรน้ำยำก็คืออ่า ปลาทูน่ากระป๋องนะคะน้ำปลาร้านะคะพอล่าปรุงสูตรเองนะคะปลาทูน่ากระป๋องแล้วก็หยอดน้ำปลาร้าปรุงรสตามใจชอบอันนี้น้ำเพิ่มเพิ่มความอร่อยความนัวนะคะของยำขนมจีนนะคะเพื่อนนะคะสูตรทูน่าน้ำปลาร้านะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือกุ้งลวกนะคะใส่ไม่เยอะนะคะเพราะว่าจะทานขนมจีนถ้าใส่กุ้งเยอะมันก็อิ่มเนาะฮะเพื่อนนะคะกุ้งลวกเรียบร้อยนะคะใส่แจ่วนะคะสะอาดสะอาดนี่ค่ะนะคะหางงอนะคะตัวม้วนนะคะงอเป็นกุ้งเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ขาดไม่ได้นะ เครื่องเคียงมีนางเอกแล้วก็ต้องมีตัวอิจฉานะคะนะคะตัวอิจฉาเยอะเลยนะคะมีอะไรเอ่ยนะคะก็จะมีมะนาวนะคะพริกแคปซิคัมสามสีคือพริกหวานนะคะหั่นซอยเรียบร้อยนะคะก็เลยมีนะคะผักชีนะคะหอมแขกหอมแดงนะคะก็มีถั่วฝักยาวที่ขาดไม่ได้เลยนะคะทุกอย่างพอล่าซอยซอยชิ้นเล็กนะคะเพื่อนนะคะเนี่ยเรียบร้อยนะคะมาดูขั้นตอนการปรุงของพอล่าเลยนะคะว่าจะอร่อยแซ่บนัวแค่ไหนนะคะเพื่อนค่ะ เตรียมกะละมังเลยค่ะยำนะคะจะได้คนสะดวกสบายนะคะก็จะใส่อะไรลงไปก่อนก็ยำนะคะเพื่อนนะคะอะไรก็ได้ลงก่อนสุดท้ายก็ไปอยู่รวมกันนะคะก็พอล่าก็จะเอาเส้นขนมจีนนะคะเพื่อนลงก่อนเลยนะคะขนมจีนก็ถ้วยหนึ่งนะคะ ทำเสิร์ฟเล็กนะคะ นะคะเสิร์ฟเล็กพอใส่เครื่องปรุงก็นะคะเหมือนเดิมนะคะสไตล์พอล่า จากนั้นนะคะ เครื่องนัวก็นะคะด้วยน้ำทูน่าปลาร้านะคะเพื่อนนะคะ สูตรพอล่าปรุงเองค่ะนะคะน้ำนัวเนี่ยค่ะปลาทูน่าเขาจะมีความอร่อยความมันนะเพื่อนนะคะ ใช้แทนปลาทูนะคะเพราะล่าว่าอร่อยกว่าปลาทูด้วยซ้ำไปนะคะอันนี้ก็คือน้ำยำนะคะเครื่องยำให้อร่อยนะคะน้ำนัวน้ำนัว จากนั้นพอล่าก็จะบีบมะนาวนะเพื่อนนะคะพอล่าไม่ชอบเปรี้ยวนะใส่ชิ้นเดียวนะคะเพื่อนพอล่าไม่ชอบเปรี้ยวค่ะนะคะ พอล่าก็จะโรยพริกป่นนิดนึงนะคะ ไม่ทานเผ็ดนะคะ ก็นิดนึงนะคะ ตามใจชอบนะเพื่อนทานเผ็ดก็ใส่เยอะนะคะ พอล่าก็จะเหยาะด้วยน้ำปลาร้า อีกรอบนึงนะคะ เพื่อความนัวนะคะ นี่ค่ะประมาณนี้นะของพี่ไม้เอาอยู่นะคะ จากนั้นก็เหยาะน้ำปลาเพื่อความหอมนะเพื่อนไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเค็มนะคะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเยิ้มออกแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นก็ตามด้วยกุ้งลวกนะคะ เพราะเราไม่ไม่ทานกุ้งสดนะคะ ก็ทำเป็นกุ้งลวกนะคะ เพื่อนนะคะ นี่ค่ะนะคะสี่ห้าหกเจ็ดตัวนะคะ แค่นี้พอล่าก็ว่าเยอะแล้วสำหรับพอล่านะคะ เพื่อนทานกุ้งเต็มที่ไม่เกินสามตัวสี่ตัวพอล่าใส่เยอะวันนี้ จากนั้นนะคะพอล่าก็จะใส่เข้าไปลงไปเลยนะคะ ก็คือต้นหอมอ่าหัวหอมแดงพูดผิดอีกแล้วนะคะ หอมแดงค่ะนะคะ ถั่วนะคะ หอมแดงถั่วซอยถั่วฝักยาวบ้านเรานะคะ ที่พอล่าไปตลาดไทยมานั่นแหละค่ะเยอะมากเลยสวยงามนะคะ เพื่อนนะคะ ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ ก็ตามด้วย spring onion นะคะ ต้นหอมนะคะ ตามด้วยแคปซิคัมสามสีนะคะ ก็มีแดงนะคะ มีเหลืองมีเขียวค่ะนะคะพอล่าชอบค่ะนะคะ มันหวานดีนะคะ ยำวุ้นเส้นของพอล่าก็จะเป็นรสอ่า นะคะ หวานนะคะ นิดนึงนะคะรสกลมกล่อมเลยค่ะ มีหวานนิดๆนะคะ แค่ใส่เครื่องปรุงลงไปก็ล้นจานแล้วใช่ไหมคะเพื่อน จากนั้นก็ตามด้วยผักชีโรยหน้าเช่นเคยนะคะ สไตล์พอล่า <laughs> เพิ่มความหอมนะคะ ผักชีพอล่าไม่มีสาระแหน่นะคะ เพื่อนที่เป็นหน้าหนาวสาระแหน่ตายหมดค่ะนะคะ ไม่เป็นไรค่ะนะคะ ตอนนี้เครื่องทุกอย่างก็ลงครบเรียบร้อย ก็ ซาวเลยนะคะ คนเข้ากันเลยนะคะ พอล่าชอบใช้ที่หนีบนี่ค่ะนะคะเขาเขาคนเข้ากันดีนะเพื่อนนะคะ เนี่ย คนเลยค่ะนะคะ เอาได้เป็นกะละมังจริงๆค่ะ <laughs> คนเข้าไปเลยนะคะเพื่อน ทุกอย่างสุกนะคะเพื่อนทานไม่หมดเราสามารถใส่ตู้เย็นเก็บกินอีก ตอนท้องว่างอยากนะเพื่อนนะถ้ามันเยอะสำหรับพอล่านะคะ ส่วนมากเครื่องของปรุงของพอล่ามันก็สุกแล้วเนาะ ถ้ากินหมดครั้งเดียวก็ดีค่ะไม่ต้องเก็บนะคะอย่าทิ้งก็เสียดายนะคะเพื่อนยำขนมจีนของโปรดของใครๆเลยใช่ไหมคะส่วนมากก็ไม่มีใครทิ้งหรอกค่ะ <laughs> นะคะง่ายไหมเพื่อน ยำขนมจีนพอล่านะคะสไตล์เมืองนอกเลยเนี่ยสไตล์พอล่านะคะ สีสันอาจจะไม่เผ็ดจัดจ้านนะคะเพราะเราไม่ทานเผ็ดเนาะ เราไม่ทำลายสุขภาพนะทานอาหารนะคะ ทำเพื่อสุขภาพค่ะกินแล้วมีความเดือดร้อนก็ไม่ไหวค่ะนะคะ <laughs> ทำอะไรที่เราชอบนะคะเราไม่ทำแค่โชว์เพื่อนนะคะเพื่อน เราต้องทำที่เรากินได้นะคะ หอมน่าทานมากพอล่าชิมรสแล้วอร่อยกำลังพอดีเลยเพื่อนนะคะ เปรี้ยวนิดๆนะคะ เผ็ดหน่อยๆนะคะ หวานนิดๆค่ะนะคะ รสชาติอร่อยมากเลยนัว อย่าบอกใครเลยนะคะ มันปลาทูน่าด้วยค่ะเพื่อน นี่ค่ะ เดี๋ยวพอล่าจัดจานเสิร์ฟเลยนะคะ ค่ะทุกคน ยำขนมจีนง่ายๆสไตล์พอล่าสูตรทูน่าน้ำปลาร้านะคะ เพื่อนกุ้งลวกนะคะทำออกมาแล้วก็สีสันอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนสุดที่จะบรรยายเลยนะคะ ผักข้างเคียงพอล่าไม่ได้จัดใส่จานนะคะ เพื่อนเพราะจานมันล้นจานแล้วนะคะ เดี๋ยวก็มีผักข้างเคียงก็มีถั่วมีสลัดนะคะ มีแตงนะคะเพื่อนนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ จัดผักมาทานร่วมกับยำขนมจีนนะคะ เพื่อนอันนี้พอล่าก็ทำวิธีการทำการยำขนมจีนให้เพื่อนเห็นนะคะ เพื่อนว่าทำออกมาแล้วมันหน้าตาน่าทานแค่ไหนคะเพื่อนดูสิอร่อยมากนะคะ มามามาทานด้วยกันกับพอล่านะคะ วันนี้ไม่ได้ทานโชว์นะคะ เพื่อนขานะคะทำยำขนมจีนนะคะ น้ำปลาร้าทูน่าโชว์เพื่อนๆนะคะ เพื่อนก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์เนาะกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาชมคลิปให้พอล่าขอให้ทุกคนมีความสุขเจริญรุ่งเรืองนะคะ ไม่เจ็บไม่จนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ